คุยลั่นสนั่นซอย8เปิดโทรทัศน์เสร็จแล้วก็ Siri เปิดแอร์จ้ะ
โอเค ฉันเปิดแอร์ให้แล้ว
เย็นสบาย ถ่าย TikTok ดีกว่า นี่เลยนี่เลยเกินปุยมุยเลย
โอ้ยทำไมห้องมันหนาวอย่างนี้เนี่ย
ก็ข้างนอกอากาศมันร้อนนี่ค่ะน้องก็เลยเปิดแอร์ให้มัน้เย็นฉ่ำไปเลย
โอ ย หนาวมากเลยแอร์ก็เปิดพัดลมก็เปิดปิดเลยเนี่ยโอ้ยพี่หนาวมากเลยอ่ะ
โอ้ยคุณพี่จะบ่นอะไรนักหนาคะเนี่ยน้องจะถ่าย TikTok
เนี่ยเล่นโทรศัพท์ยังเปิดทีวีทิ้งไว้อีกปิดเลย ไฟก็เปิดทุกดวงด้วย เฮ้อเนี่ยพี่ไปล้างมือมาเมื่อกี้น้ำลืมปิดมาใช่ปะ
โอ้จริงด้วยค่ะคุณพี่ขอบคุณมากนะคะคุณน้องลืมค่ะ
โอ้ ยต้องให้สอนหลายรอบเลยเรื่องการประหยัดพลังงานเนี่ยอย่างทีวีถ้าคุณน้องไม่ดูควรที่จะปิดเข้าใจป้าน้ำอ่ะเมื่อกี้พี่ต้องไปปิดให้ทุกครั้งเลยเราไม่ใช้ก็ควรที่จะปิดเลย และที่สำคัญเรื่องของไฟ ใช้เฉพาะดวงที่จำเป็นไม่ได้มาเปิดโอ้โหทุกอันเลยนะ แล้วก็เรื่องของแอร์ด้วยเช่นกันแอร์ต้องเปิดที่อุณหภูมิที่เหมาะสม และเวลาเราจะออกไปข้างนอกต้องทำยังไงถอดปลั๊กอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกๆครั้งเลยฟืนไฟไหม้ออกมาไม่รู้เลยนะจะบอกให้รับผิดชอบเองคนเดียวด้วยและยิ่งค่าไฟเดือนนี้ไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันหนูไม่ได้จ่ายนี่ค่ะ
ดูสิทำอย่างเงี้ยยังไม่สำนึกอีกนะเตือนหลายรอบแล้วนะต่อไปเสียค่าไฟเองเลย เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนสิค่าไฟเดือนนี้มันเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ดูค่าไฟก่อนทำไมมันแบบแพงขนาดนี้อ่ะโอ้ยไปจ่ายตังเองเลยพี่ไม่จ่ายแล้วเนี่ยกลับไปแล้วไม่เอาแล้วไปออกไปนอกห้องแล้ว
โอ้โหได้ไงอ่ะ
ติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ